ถอดบทเรียน 4 SMART Model รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning แบบมีส่วนร่วม โดยใช้กระบวนการจิตศึกษา PBL และ PLC กระตุ้นคิดสู่การพัฒนาทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 ของนักเรียนโรงเรียนบ้านโจดม่วง โรงเรียนบ้านโจดม่วง ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านโจดม่วง ตำบลโจดม่วง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 145 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 16 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อนางพิญญาทองขอน โรงเรียนบ้านโจดม่วง ดำเนินการกำหนดเป้าหมาย School Goal ในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ให้ได้มาตรฐานตามที่ต้องการ ทั้งในด้านปัจจัย ด้านกระบวนการ ด้านผลผลิต คุณลักษณะนักเรียน และด้านความสัมพันธ์กับชุมชน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐาน ครูเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้บริหารเป็นแบบอย่าง ชุมชนร่วมพัฒนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใต้โมเดลการดำเนินงาน 4 SMART Model ดังนี้ 1. Smart Student เป็นกระบวนการพัฒนาการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ผ่านนวัตกรรมจิตศึกษา นักเรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร มีสุขลักษณะนิสัย อนามัยและบุคลิกภาพที่ดี มีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้ นักเรียนมีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการ Active Learning ผ่านนวัตกรรมการเรียนรู้บูรณาการ Problem Based Learning หรือ PBL เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้เรียนรู้ได้ตลอดเวลา เป็นนักนวัตกรรม และเป็นพลเมืองที่มีคุณค่าของประเทศชาติต่อไป 2. Smart Teacher ครูมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC มีความตระหนักในการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคปัจจุบัน โดยครูทุกคนทำแผนการเรียนจิตศึกษาพัฒนาปัญญาภายใน 200 แผน จัดทำแผนการเรียนรู้แบบบูรณาการโดยการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำหน่วยบูรณาการ PBL 4 ควอเตอร์ ครูเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีและใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีการทำวิจัยในชั้นเรียน มีการพัฒนาวิชาชีพด้วยกระบวนการ PLC และ PLN เพื่อส่งเสริมให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างเครือข่ายในการพัฒนานวัตกรรม ในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีครูเพียงพอกับห้องเรียน 3. Smart Director ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ และมีความสามารถในการบริหารจัดการโดยใช้นวัตกรรมสำคัญ คือ Professional Learning Community หรือ PLC ผู้บริหารเข้าร่วมประชุมสัมมนา ศึกษาดูงาน พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำของการจัดกิจกรรม PLC ที่มีประสิทธิภาพ และมีการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ความสามารถ และเป็นผู้นำทางเทคโนโลยี จัดหาและใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริหารโดยวิธีการกระจายอำนาจและใช้ข้อมูลเป็นฐานในการตัดสินใจ ส่งเสริมให้ครูได้จัดกิจกรรม PLC ทุกสัปดาห์ เพื่อพัฒนาครูสู่มืออาชีพ และให้ครูได้รับการพัฒนาตนเองโดยการอบรมสัมมนาอย่างต่อเนื่อง และจัดแบ่งงานตามความสามารถของครู 4. Smart Parent and Community ชุมชนและผู้ปกครอง เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และสามารถส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนได้เป็นอย่างดีในทุกๆกิจกรรม ผลการดำเนินงานตามกระบวนการ 4 SMART Model โรงเรียนบ้านโจดม่วง ได้มีการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน เต็มตามศักยภาพ ครูจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียน และเป็นไปตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตร มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน โดยบูรณาการกระบวนการเรียนรู้ การใช้ปัญหาเป็นฐาน การเรียนรู้รูปแบบระดมสมอง แบบลงมือปฏิบัติจริง และแบบร่วมมือกันเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการกระตุ้นคิดสู่การพัฒนาทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างมีความสุข เน้นการเรียนการพัฒนาด้านการมีวินัย ปลอดภัยเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน เท่าทันสื่อและสิ่งไม่พึงประสงค์ ส่งเสริมการออกกำลังกาย เพิ่มเวลารู้ ตามความสนใจของนักเรียน เช่น งานประดิษฐ์ งานช่างเสริมสวย ช่างไฟฟ้า เป็นการหารายได้ระหว่างเรียน การทำอาหารคาวหวานในชั่วโมง PBL และลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนในลำดับต่อไป